ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว ครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายวันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับผม ในช่วงนี้บ้านผือก็ฝน อ่าลมฝนเข้านะครับ ลมฝน นะฮะพายุเข้าบ้านผือนะครับผมนะฮะก็บอกว่าพายุเข้าบ้านผือ นะฮะเตือนนะครับผมนะฮะพายุลมเข้าบ้านผือเตือนภัยนะครับ ต้องระมัดระวังนะฮะช่วงนี้ก็ตกขณะรายงานนี้ก็ยังตกอยู่นะครับผมนะฮะตก ยังตกนะฮะ ตกก็เบาๆนะครับก็ต้องต้องระมัดระวังนะฮะเตือนภัยต้องระมัดระวังนะครับผม นะฮะ เผื่อลมแรงๆมานี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม นะฮะ อ่า ก็ระวังอ่าต้นไม้ใหญ่นะครับเวลาขับรถไปมานะครับผมก็ระมัดระวังด้วยครับ ผมเอาภาพเหตุการณ์มาให้ดูที่ถนนชนบทบำรุงนะฮะเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมนะฮะพายุลมแรงนะครับผมช่วงนี้ก็ผ่อนคลายลงแล้วครับก็ฝนตกปรอยๆนั่นเองนะฮะ เราไปดู บรรยากาศนะครับผมนะฮะที่บันทึกภาพไว้นะฮะ เชิญเชิญเลยนะครับผม นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ฝนยังไม่ตกนะฮะลมแรง นะครับลมแรงมากเลยนะฮะ อ่าก็ สังเกตได้เลยนะครับลมนะครับในช่วงนี้ นะครับดูใบไม้นะครับนะดอกไม้นะที่หน้าบ้านนี้แรงมากเลยนะครับผมนะช่วงนี้ลมเข้านะครับฝนยังไม่ตกนะครับผมนะ ก็มาตกในช่วง อ่าสิบ เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบห้านาที นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็ขณะรายงานนี้ก็ฝนฝนไม่ตกนะครับผม นะครับผมนะฮะตรงนี้ดูสิครับ บรรยากาศนะครับลมแรงมากเลยนะฮะตรงนี้อยู่ถนนชนบทบำรุงนะฮะ ใกล้ๆสี่แยกไทยยืนยงดูสิครับท้องฟ้าคืนนี้อาจจะตกก็ได้นะครับผมก็ บ้านอยู่ที่ลุ่มหรือว่ายังไงของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมให้เตรียมความพร้อมนะฮะ ครับเตือนภัยเตือนภัยนะครับอ่า ทีมงานเอาเสียงมาหน่อยครับ
ลมแรงนะครับ
นี่ครับผม
ฝนจะมาแล้วนะครับผม
นะฮะ
นะอยู่ที่ช่วงนี้ถ่ายทำที่ถนนชนบทบำรุงนะครับ อันนี้ ดูต้นไม้นะครับ พัดเลยนะครับผม เราต้องเตรียมความพร้อมนะครับผมเตรียมความพร้อม นะฮะ ท้องฟ้านะครับผม
ครับผมก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะครับผมเพื่อเตือนภัยตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเพื่อให้เราจะได้รู้ ล่วงหน้านะครับ นะ ช่วงเย็นๆอาจจะตกนิดๆนะช่วงกลางคืนเรานอนหลับเนี้ยนะฮะขนข้าวของไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ตกก็ มันก็ดีไปนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็มันก็ ทำให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าที่บ้านพื้นต่ำๆนะครับผม อาจจะถูกน้ำซัดเข้าไปได้นะฮะ ยังไงแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตาม นะครับผม ช่องรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม นะติดตามใน YouTube นะฮะบ้านผือทีวีนิว Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย แล้วก็เพจ Facebook นะฮะบ้านผือทีวีนิวนะฮะ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หกหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ดนี่เบอร์โทรศัพท์นะครับผมนะฮะ นี่ติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้นะครับเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับผม นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ ขอขอบคุณ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะฮะห้องเสื้อวราพร ห้องภาพดีเจเจเอนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงเย็น นะครับผมนะฮะก็ห้องเสื้อวราพรนี้ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยนะครับฝีมือประณีตนะครับผมลูกค้าจะนำผ้ามาเองก็ได้หรือว่าจะมาซื้อที่ร้านก็ได้ผ้าลายหลากหลายสีนะครับผมนะฮะราคาเป็นกันเองนะครับส่วนห้องภาพดีเจเจเอนั้นก็ รับแต่ทำวิดีโอถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเกลียวสันกาวครบวงจรเลยนะครับผมอ่า ก็ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผมแอด เบอร์โทรศัพท์นี้ไว้เลยนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเองนะครับผมนะฮะ จะส่งมาไฟล์ Word ไฟล์ ดี พี เอฟ นะส่งมาได้เลยรูปภาพส่งมาได้เลยครับผมนะฮะแอดไลน์ไว้แล้วก็จะส่งเงินหรือว่าจะจ่ายทางแอปธนาคารได้เลยผ่านได้ครับสบายๆเลยนะครับ ยังไงขอฝากไว้ด้วยครับ ก็ขอขอบคุณ แอดมี่ บ้านผือนะครับผมในการสนับสนุนแล้วก็ส่งภาพนะฮะภาพที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ นะฮะ ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็ให้มาออกอากาศนะครับผมเราก็ช่วยออกสื่ออีกแรงหนึ่งนะครับนะฮะช่วยออกสื่อ นะฮะในรายการในรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมดำเนินรายการโดย ดีเจเจเอ คุณสวัสดิ์เครือพิมายนะครับอ่า <laughs> ครับผม นะฮะ ก็วันนี้ อ่าแอดมี่นะฮะบ้านผือก็ยังไม่ได้ส่ง นะฮะภาพที่ลงพื้นที่มานะครับถ้าเกิดว่าส่งมาแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการออกอากาศเผยแพร่ให้ อ่าทั่วประเทศได้เห็น นะการสร้างความดีนะครับผมการลงพื้นที่แต่ละครั้งนี้ก็ ห้างร้านนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับผมนะฮะบางทีก็ออกปัจจัยออกเงินบางทีก็ซื้อข้าวซื้อของนะฮะไปให้ผู้ ขาดแคลนนะครับทำนี้มาต่อเนื่องเลยนะครับผมถ้าชมรายการนี้ ก็อยากจะบริจาคนะครับผมก็ติดต่อทางแอดมี่เพจแอดมี่บ้านผือได้เลยนะโดยตรงเลยนะครับผม ฮะมีเพจมีอะไรอยู่นะครับก็ติดต่อทาง message ได้นะครับผม นะฮะติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ วันนี้ ก็ ทีมงานข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็ นำภาพรายการเตือนภัยฝนตกนะครับพายุเข้าบ้านผือ ก็วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับผมกลัวจะพายุฝนฟ้าถล่มนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนรอบข้างจังหวัดอื่นๆนะครับผมนะฮะโอ้ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะครับผมนะฮะในโซนอ่า อ่าตัวเมืองอุดรมั่งนะฮะจังหวัดอื่นๆนะครับได้ดูข่าวแล้วนะครับผมนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้นะครับผมเพียงแค่นี้นะครับ ก็หมดเวลาลงนะครับผม ก็ช่วงต่อไปติดตามรายการ เรื่องเล่า นะฮะข่าวบ้านผือนะครับผมในช่วงต่อไปนะครับ นะในช่วงต่อไป กับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดิ์เครือพิมายพร้อมทีมงานข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ